กัดแล้วครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมโอ้โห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  ครับก็ขอสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ พบกับผมคอคนตกปลาอีกแล้วครับผม วันนี้จะมาตกปลาช่อนครับ แต่วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะฮะ แต่แดดแดดดีครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีผลงานฝากนานาหรือเปล่านะครับ ไปติดตามชมกันครับ เนาะมาหลบลมตรงนี้ดีกว่าครับ มีต้นไม้บังลม ปลาน่าจะมาแอบแอบหยุดหญ้าแถวนี้บ้างครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับจะมีตัวหรือเปล่า โอ้กัดแล้วครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหตัวนี้มีไซส์แน่นอนครับผม โอ้ย ยักษ์ใหญ่ครับผม แซปเปอร์สีม่วงนะครับ ติดหญ้าครับ กัดสะใจเลยนะครับตัวนี้ ดินสิพ่อ หญ้าก็เยอะครับกลัวขาด มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห ลากเลยครับผม โอ้โหตัวนี้ ดูครับ ดูกันจัดจะ สุดยอดครับ เอฟมาอีกแล้วครับผม นี่ครับ โอ้โหโอ้โห แรงดีมากครับ นี่ครับ โอ้โหแรงดีมากๆครับนี่ ดูครับ กบยางแซบเวอร์ สีม่วงนะครับผม เต็มคำครับผม นี่ครับ เจ็ดสิบแปดเซนพอดีนะครับตรงนี้ นี่ครับ ผลงานกบยางแซบเวอร์ครับ ยักษ์ใหญ่ครับกัดสะใจมาก ดิ้นโคตรแรงครับผมอย่างมันตัวนี้ โอเคครับ ใครสนใจเหยื่อก็ติดต่อมาได้นะครับผม เฟซบุ๊ก ประดิษฐ์พรกุศเสนาครับหรือจะชมผลงาน กบยางแซบเวอร์ได้ที่ช่องคอคนตกปลานะครับ มีผลงานให้ชมมากมายเลยครับผม สุดยอดครับผม นี่ครับ กบยางแซบเวอร์สีม่วงนะครับผม ไม่มีพลาดครับ ครับก็สรุปผลงานวันนี้ก็ได้หนึ่งแต้มนะครับยักษ์ใหญ่เลยปลาช่อน ด้วยกบยางแซบเวอร์นะครับสีม่วงตัวนี้เลย ก็วันนี้พอดีกล้องก็แบตหมดครับ แสงก็เริ่มจะหมดแล้วด้วย ก็คงจะ พอกันแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ